ทำไมพระพุทธเจ้าต้องตรัสรู้ใต้ต้นโพธิ์ ในคืนที่เจ้าชายสิทธัตถะกำลังจะตรัสรู้ พระองค์เลือกนั่งใต้ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นไม้ใหญ่ ที่ให้ร่มเงากว้าง อากาศเย็นและตั้งอยู่ริมแม่น้ำเนรัญชรา เป็นสถานที่เงียบสงบ เหมาะต่อการทำสมาธิอย่างยิ่ง ต้นโพจึงเปรียบเสมือน ร่มธรรมที่คอยปกป้องให้การภาวนาเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่พระองค์จะเริ่มภาวนา พระองค์ตั้งปณิธานอันแรงกล้าว่า ถ้าเรายังไม่บรรลุโพธิญาณ จะไม่ลุกขึ้นจาก ที่นั่งนี้ แม้เนื้อหนังจะหืดแห้งก็ตาม ต้นโพจึงกลายเป็นสถานที่แห่งคำมั่นสัญญา เป็นจุดที่พระโพธิสัตว์ตั้งใจจะใช้ชีวิตทั้งชีวิตแลกกับความจริงสูงสุด ในคติอินเดียโบราณ ต้นโพถือเป็นต้นไม้แห่งปัญญาและความตื่นรู้ เป็นสัญลักษณ์ของความสงบ ร่มเย็นและความศักดิ์สิทธิ์ การได้ตรัสรู้ใต้ต้นโพจึงมีความหมายลึกซึ้ง ทั้งด้านประวัติศาสตร์และสัญลักษณ์ เปรียบเหมือนการเกิดปัญญาภายใต้ร่มเงาแห่งความสงบอย่างแท้จริง อีกทั้งตามพุทธประเพณี พระพุทธเจ้าหลายพระองค์ในอดีตกาลต่างตรัสรู้ใต้ต้นไม้ประจำยุคของตน สำหรับ พระศรีศากยมุนี พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ต้นโพคือต้นไม้แห่งการตรัสรู้ที่สืบเนื่องตามพุทธวงศ์ เป็นสถานที่บารมีของ พระองค์สุขงอมและพร้อมต่อการหลุดพ้น การตรัสรู้ไม่ได้เกิด เพราะต้นไม้ แต่เพราะจิตที่พร้อมที่สุด ต้นโพเป็นเพียงความพร้อมพอดี ของสภาพภายนอกที่ช่วยให้สภาวะภายในเบ่งบาน เมื่อเงาแห่งต้นโพให้ความร่มเย็น ใจก็สงบจนเปิดประตูสู่ความรู้แจ้ง ดังนั้น ต้นโพจึงไม่ใช่ เพียงต้นไม้ แต่เป็นสัญลักษณ์ของการตื่น ต้นพระศรีมหาโพธิ์ จึงเป็นสถานที่ ที่โลกได้รู้จักผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานอย่างแท้จริง